สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมช่างใหญ่กำเนิดนะครับ วันนี้ผมนั่งอยู่กับอาจารย์เบนซ์นะ
ครับ
นะครับ วันนี้ ตามคำเรียกร้องครับสำหรับ ลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็พี่น้องประชาชนที่ติดตามรับชมนะครับ ช่องกำเนิดซาลอนสอนตัดผมฟรี นะครับ ที่โทรศัพท์สอบถามกันมาเยอะมากเลย นะครับ ว่า อาจารย์ใหญ่อยู่ที่ไหนสอนตัดผมราคาเท่าไหร่ นะครับ ช่างใหญ่ก็ได้แจ้งไปแล้วครับ ราคาเรทราคา บางท่านก็ บ่นไม่มีตังค์บางท่านก็ ไม่พร้อม เรื่อง เวลานะครับสารพัดที่จะไม่พร้อมนะ นะครับ ก็เลย ก็ได้ปรึกษานะครับ หารือกับผู้บริหารของสถาบันสอนผมอาจารย์ใหญ่ ครับจาก ทีมงานช่างใหญ่นั่นแหละนะครับ ก็ปรึกษาหารือกันแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดนะครับ ซึ่งทุกท่านก็ลำบากกันอยู่ใช่ไหมอาจารย์เบน
ใช่ครับ
นะครับ ก็เลย มาคิดนะครับหลักสูตรนะครับ ซึ่ง อยากให้ทุกคนนะครับ ได้มีโอกาสได้เรียนตัดผมนะครับ เบื้องต้นนะนะครับสำหรับท่านที่มีอุปกรณ์แล้วใช่ไหมครับอาจารย์เบน
ใช่ครับ
แล้วก็ มี คือยังไม่แน่ใจว่าตัวเองจะเรียนได้ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ใช่ครับ
ทีเนี้ย ถ้าให้เรียนสิบห้าวันสามสิบวัน
มันก็อาจจะยาวไป
ยาวไปนานไป ไม่มีเวลา
ใช่
ไม่มีเวลาต้องมารับลูกรับผัวทำงานประจำ ทำงานอะไรทำงานแบบ part time full time สารพัดเลย เยอะแยะที่จะ ไม่มีเวลา ครับช่างใหญ่ก็เลยนะครับ จะมา จัดโปรโมชั่นนะครับ
อ่า
กับ สถาบันนะครับว่า อยากจะเรียนสักสิบวันเรียนได้ไหมนะครับ
ใช่ครับ
พวกเราก็เลยคิดคอร์สขึ้นมานะเป็นคอร์สพิเศษสำหรับทุกท่านเลยนะครับ ก็เป็นคอร์สนะครับ พิเศษหลักสูตรนะครับ เรียนตัดผมชายนะครับสิบวันนะ ในราคา หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เป็นหลักสูตรเร่งด่วนตัวต่อตัวใช่ไหมอาจารย์เบน
ครับใช่ตัวต่อตัว
ก็คือจับมือกันสอนตั้งแต่จับหวีจับปัตตาเลี่ยนจับกรรไกร
ใช่ตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มแรกเลยใช่ครับ
เริ่มแรกยังไงมั่งอาจารย์เบนที่ที่ที่เรียนมาแบบที่คนไม่เป็นเขาจะเริ่มมันยังไงมั่ง
ก็ทฤษฎีการจับหวี จับแบตเตอรี่ยนแบ่งผม
ครับ
อ่าขึ้นทรงอะไรอย่างนี้
ครับ
ซอยผมเนี้ยครับ
จากการจับใบมีดโกนใช่ไหม
ใช่ ใช่
การเปลี่ยนใบมีด
ใช่ ครับ
การแบ่งผมซอยนะครับการลงเทคนิคการใช้กรรไกร
ใช่ครับ
การซอยผมว่ามันมีกี่ชั้นกี่แถว่กี่
ใช ครับ
มีแนวตั้งแนวนอนยังไงบ้างนะครับ
ใช่
จับหวีเล็กจับหวีไหลจับหวีใหญ่นะครับ
ใช่
แล้วก็ การจับปัตตาเลี่ยนด้วยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับคือสอนตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่ไม่เป็นเลย
สอนแต่แรกเริ่มเลย ตั้งแต่ไม่เป็นเลยเลยนะครับหรือว่าสำหรับท่านที่เป็น
เป็นแล้วก็มาเพิ่มเติมได้ครับ
มามาคือคือคือเรียนจากสถาบันอื่นมา
ใช่
ก็มาเพิ่มเติมในคอร์สนี้ได้นะครับ
ใช่ ใช่
ก็เป็นคอร์สเนี่ยจะมีทรงอะไรบ้างอาจารย์เบนซ์ลองลองช่วยอ่านให้หน่อยมีทรงอะไรบ้างที่ที่จะได้เรียนกัน
ก็มีทรงมาตรฐานครับรองทรงต่ำรองทรงกลางรองทรงสูงทรงนักเรียนอ่า
ครับ ครับ
แล้วก็ อะไรนะ
ลองทรงสูงผสม
ลองลองทรงสูงผสมผสมทรงนักเรียน
ครับ
ครับแล้วก็ทรงอ่าแฟชั่นต่างๆ undercut two block อะไรอย่างนี้
อ๋อนะครับก็คือได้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 แฟได้ทรงแฟชั่นด้วย
ใช่ครับ
และได้ทรงยอดนิยมด้วย
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นการตัดทรงนักเรียนเนี่ย มันเหมือนจะง่ายนะแต่มันแฝงไว้ด้วยความสลับซับซ้อน ยากอยู่นะ
ใช่เป็นทรงครัวทรงนักเรียน
ใช่ทรงครูเลยนะครับแต่ถ้าเข้าใจแล้วก็หมูสามชั้นนั่นเอง
ใช่
นะครับก็คือใช้นะครับช่างใหญ่ก็จะมีการให้ เดินหวีนะครับเดินหวีเดินหน้าถอยหลังคว่ำหวีนอนหวีแล้วก็มีอะไรมีการ
ใช่
ไถเหินปัตเตอร์เลียนเชิดฟันปัตเตอร์เลียน
ใช่ครับ
ใช้สอนเทคนิคการสะบัดข้อมือนะครับลักษณะไถแบบฟันชิดนะครับฟันชิดมีการถอยฟันแทนรองฟันเบอร์ ศูนย์จุดห้า นะครับอะไรประมาณนั้นนะครับก็แล้วก็ทางสถาบันนี้มีมีโปรโมชั่นอะไรแถมให้บ้างครับอาจารย์เบน
ครับ ก็เห็นมีใบประกาศให้อะครับมีใบประกาศใช่ครับมีใบประกาศฟรีใช่
ให้ทุกคนเลยใช่ไหมครับ อืม แล้วอะไรอะไรครับอะไรอีก
แล้วก็ผ้าคลุมซอยของสถาบันอาจารย์ใหญ่นะ
ครับแล้วทีเด็ดทีเด็ดของของอาจารย์ใหญ่มีอะไรบ้าง
ใช่ ก็มีออกหน่วยตลอดชีพครับ
โอ้โห
ใช่
จ่ายหมื่นเดียวออกหน่วยตลอดชีพไปเหรอ โอ้ครับแล้วก็
ใช่ครับ
มีมีกี่คนนะมีกี่คนมีกี่คนในในในแบบของหุ่นที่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 จะไป
เป็นแสนคนครับเป็นแสนแสนหัว
เป็นแสนหัวเลยเหรอมายังไงมั่งแสนหัวนี่มายังไง
ก็มาจากอาออกหน่วยตามวัดโรงเรียนชุมชน
แล้วก็อู่รถเมล์ด้วย
แล้วก็ตามอู่รถเมล์ต่าง
และที่อาจารย์เบนซ์เนี่ยเคยเคยไปออกกับนักเรียนลูกลูกศิษย์เนี่ยที่ไหนบ้างที่ที่คนเยอะๆอยากอยากรู้
ๆก็จะเป็นอ่าอู่รถเมล์แล้วก็เป็นชุมตามชุมชนแล้วก็ตามวัดอะไรเงี้ยครับคือ
อ๋อครับ
จะมีหัวหุ่นมาให้มาให้นักเรียนตัดค่อนค่อนข้างเยอะ
อ๋อครับ
แล้วก็หัวหุ่นทรงผมก็หลากหลายครับใช่
ครับ ก็เลือกตัดเอาเลย
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ทีเด็ดตรงนี้ซึ่งซึ่งหลายๆที่ไม่มีใช่ไหมครับและอีกอย่างนี้
ใช่ครับ
การออกหน่วยตลอดชีพเนี่ยมันส่งผลดีให้กับนักเรียนช่างที่งบน้อย
ใช่
นะครับโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนที่ มองหาอาชีพให้ลูกให้หลานนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรแม้กระทั่งอดีตนักโทษนะครับที่ออกจากเรือนจำมาก็โทรศัพท์สอบถามช่างใหญ่มาว่า ใช้งบเท่าไหร่นะครับแล้วก็เรียนกี่วันนะครับช่างใหญ่ก็ จัดทำหลักสูตรนี้ขึ้นมาเพื่อเพื่อไทยทุกคนนะเพื่อให้ทุกคนได้เรียนรู้วิชาชีพนะครับตัดผมชายนะครับเบื้องต้นนะครับสำหรับท่านที่ เป็นเจ้าของร้านหรือว่าเป็นผู้ประกอบการอยู่แล้วจะมาเรียนเพิ่มเติมนะครับก็เหมาะมากนะครับราคาไม่แพงนะนะครับแล้วก็ ระยะก็สั้นด้วยนะครับแล้วก็ สิ่งสำคัญคืออะไรครับได้ตัดหัวคนจริง
ใช่
เด็ดๆมากเลยครับแต่ก่อนจะไปตัดหัวคนจริงก็ต้องเรียนหัวผ่านหัวตุ๊กตายางก่อนใช่ไหมอาจารย์เบน
ใช่เรียนทฤษฎีเรียนให้ให้ผ่านที่ร้านก่อน
นะครับแล้วก็
ใช่
สถาบันสอนผมอาจารย์ใหญ่ตั้งอยู่ที่ไหนครับอาจารย์เบน
อ่าปากซอยพหลโยธินห้าสิบสองครับตรงข้ามตลาดยิ่งเจริญครับ
เขตสายไหมกทม
เขตสายไหมกทม
ถ้านั่งรถไฟฟ้ามานี่ มาลงที่ไหนครับ
ก็ ลงที่สถานีสะพานใหม่ได้เลยครับ
นะครับถ้าไปตั้งหลักมาจาก อนุสาวรีย์ชัย
ก็ยิงตรงมาเลย
ยิงตรงมายิงตรงมาลงสถานีรถไฟฟ้า
อ่าหมอชิต
สถานีสะพานใหม่
ใช่ไหมอ๋อไม่ต้องไม่ไม่ต้องต่อแล้วก็ยิงตรง
ยิงยิงตรงมาเลยนะครับแล้วก็ถ้ามาจากรังสิตนี่ ก็
ก็มีรถเมล์รถตู้ต่าง
ครับแล้วก็รถไฟฟ้าก็จากสายสีเขียววิ่งจากหมอชิดไปถึงคูคตเรียบร้อยแล้วตอนนี้ช่างใหญ่ ลองไปทดสอบนั่งเมื่อเช้านี้นะจากสะพานใหม่ไปที่ กรมการขนส่งทางบกนะ กรมการขนส่งทางบกหมอชิดนะครับก็ ฟรีฟรีนะครับฟรีโดยไม่มีกำหนดนะตอนนี้ให้ฟรีไปก่อน นะครับก็ สำหรับท่านที่จะเอารถมาจอดนะครับก็ให้ขับรถมาเข้าซอยพหลโยธินห้าสิบสองนะครับแล้วก็มาเลี้ยวซ้ายแยกสามนะครับมันชื่อว่าซอยพหลโยธินห้าสิบสองแยกสามวิ่งตรงไปนะครับจะมีลานจอดรถสนุกเกอร์ห้าสิบสองอยู่ซ้ายมือนะครับชั่วโมงยี่สิบบาทนะสำหรับท่านที่อยากจะจอดฟรีนะครับเดี๋ยวโทรศัพท์ส่วนตัวมาปรึกษาช่างใหญ่ได้ว่าที่ไหนมีจอดฟรีบ้างนะครับช่างใหญ่ก็จะกระซิบบอกบางท่านนะสำหรับท่านที่อยากจะประหยัดตังค์นะครับวันนี้ก็ อยากจะให้นะครับทุกท่านได้เอาไปตัดสินใจนะครับแล้วก็สำหรับคนที่ไม่สะดวกที่จะเดินทางมาเรียนกับช่างใหญ่ทำยังไงก็ไปเรียนใกล้บ้านนะที่ ทุกจังหวัดจะมีศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงาน นะครับไม่ว่าจะเป็นศูนย์ฝึกวิชาชีพสารพัดช่าง นะครับถ้าอยู่ในกรุงเทพก็จะมีอะไรบ้างอาจารย์เบนซ์อยู่ที่ ศูนย์ฝึกวิชาชีพมีนบุรี
ศูนย์ฝึกอาชีพมีนบุรีสวนลุม
สวนลุมแล้วก็อะไรอีกเออหมอชิดแล้วก็อีกหลายๆที่ที่ช่างใหญ่ไม่ได้กล่าวถึงนะอย่างเช่นที่ลาดพร้าวก็จะมีม้วนบำรุงศิลป์นะครับเขาจะมีครูบาอาจารย์คอยสอนแผนกผมชายผมหญิงอยู่
สวนจตุจักรหมอ
นะครับก็ไปเรียนไปหาตัวเองตัวตนให้เจอ นะครับถ้าอะไร มาเสียเงินเรียนแพงๆแล้วเรียนไม่จบมันเสียดายโอกาสตัวเอง
ใช่
แล้วก็เสียดาย เงินทองที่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 จ่ายไปนะ นะครับและอย่างหนึ่งหลักสูตรนี้มันเป็นหลักสูตรระยะสั้นๆซึ่งเหมาะมากสำหรับท่านที่จะมาทดสอบทดลอง
ใช่
ว่าเอ๊ะเราจะเรียนได้ไหมเราจะ เราจะทำได้ไหมอาชีพเนี้ยมองดูเหมือนง่ายบางท่านโทรมาโอ้อยากจะเรียนไทยตัดผมชายสักเจ็ดวันแล้วจะไปเปิดร้าน อยากจะเรียนตัดผมหญิงสักสามวันไปเปิดร้านอาจารย์เบนว่ามันตอบตอบแทนเขาหน่อยว่ามันทำได้ไหม
มันก็ ยากมันก็ไม่ได้
สามวันเจ็ดวันมันไม่ได้ต้องหาประสบการณ์ก่อนต้องเรียนรู้
ใช่ ใช่
ให้ถ่องแท้แล้วก็ให้มันให้ตัดได้หลากหลายนะครับแล้วก็ตัดได้ทั้งทรงมาตรฐานแล้วก็ advance แล้วก็ตัดแบบฟรีสไตล์
ใช่
ตัดแบบแฟชั่นผสมมาตรฐานนะครับตัดทุกวันนี้มันจะเน้นเรื่องอะไร วินเทจใช่ไหมอาจารย์
ใช่เป็นวินเทจเป็นแฟชั่นร่วมสมัยใช่ครับ
วินเทจเป็น fade เป็นเป็นการขอบสวยๆเนี่ยต้องใช้เวลานะมันเกี่ยวข้องเรื่องใบมีดโกน นะครับแล้วก็ให้เวลาตัวเองด้วยนะครับวันนี้ก็นะครับอยากจะโทรศัพท์นะครับเข้ามาสอบถามอัตราค่าเล่าเรียนหรือว่าจะจองคิวเรียนนะครับก็ให้โทรศัพท์มาที่ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ และก็ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด ศูนย์ ห้า เจ็ด สอง สองนะครับแล้วก็โทรหาอาจารย์เบนซ์ปรึกษาท่านเลยนะครับโทรมาส่วนตัวไม่มีค่าใช้จ่ายนะอาจารย์เบนซ์เบอร์อะไรฝากเบอร์โทรด้วยครับ
ศูนย์เก้าสี่ห้าหกเก้าแปดสามแปดสามครับ
โทรมานะครับในวันเวลาราชการนะถ้าหลับก็แสดงว่าไม่รับ ถ้าถ้าถ้าไม่รับก็แสดงว่าหลับยุ่งอยู่นะครับก็ให้นะครับทุกท่าน มานะครับมาสมัครเรียนวันพฤหัสนะช่างใหญ่จะถือฤกษ์วันพฤหัส
ใช่
ซึ่งเป็นวันครูนะครับช่างเบนซ์ก็มา มาสมัครเรียนก็เป็นวันอะไร
วันพฤหัส
วันพฤหัสนะครับก็ช่างเบนซ์ก็ จากจากนักเรียนช่างที่ที่เรียนกับช่างใหญ่นะตั้งแต่ปีหกสอง หก หก สอง หก หก สอง หก สาม
หกสาม
หก สามตอนนี้ก็อัปเกรดนะครับเป็นอาจารย์ครูบาอาจารย์แล้วนะนะครับก็ได้ได้มาเรียนกับอาจารย์เบนซ์นะครับทั้ง แล้วก็ เดี๋ยวอาจารย์เบนซ์ก็จะช่วยอาจารย์ใหญ่สอนแล้วมีอาจารย์อีกหลายท่านไม่ว่าจะเป็นอาจารย์อุอาจารย์สั้นนะครับอาจารย์โดมนะครับหลายๆท่านที่ หมุนเวียนกันมาสอนนะวันนี้ก็ ให้ทุกท่านนะครับ ตัดผมเก่งๆเก่งวันเก่งคืนนะครับแล้วก็ให้ทุกท่าน มีความสุขกับการรับชมสอนตัดผมฟรีนะครับผ่านช่องทาง YouTube นะครับซึ่งทุกท่าน ก็รู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับในการ เรียนตัดผมออนไลน์เนี่ยนะครับถ้าเรามีหลักมีเกณฑ์ที่ดีเราไปดูต่อยอดใน YouTube
ใช่
สบายง่ายดีนะครับมันจำเป็นต้องดูกับช่างใหญ่ไหมจำเป็นต้องจำเป็นต้องมาดูช่องช่างใหญ่ช่องเดียวไหม
ไม่ครับ
ครับดูทุกช่องดูทุกอาจารย์ได้เขาก็สอน
ใช่ มีหลายเทคนิคหลายอาจารย์
ใช่ก็ค่อยๆเรียนรู้ไปอันไหนชอบคุณชอบจริตจริตคุณชอบชอบอาจารย์ไหนก็ไปเรียนที่นั่น ชอบสถาบันที่ใช่ ชอบอาจารย์ที่ใช่ก็ไปเรียนนะครับอาจารย์เบนฝากให้เพื่อนๆน้องๆเป็นกำลังใจเขาหน่อยช่วงนี้จะให้เขาสู้โควิดยังไงดี
ก็ไม่ต้องท้อครับก็สู้ๆก็ทุกปัญหามีทางแก้ตลอดใช่
ครับ ก็บางท่านก็อย่าไปอยู่บ้านเฉยๆเลยใช่ไหมอย่าไปให้ตัวเองไม่มีค่าอย่าไปให้ตัวเองอย่าไปทำให้ตัวเองตกงานว่างงานโดยที่ไปเป็นภาระของคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่ว่าเรียนจบสูงๆมาแล้วคุณไม่ทำงานคุณให้พ่อแม่หาเงินให้ใช้เดียวเนี่ยไม่ได้นะคุณต้องเป็นตัวของตัวเองแล้วลุกขึ้นมา บอกตัวเองว่าฉันจะต้องมีอาชีพฉันจะต้องมีรายได้ ฉันอยากได้อะไรฉันก็ซื้อด้วยตัวเองมันถึงจะภาคภูมิใจใช่ไหมอาจารย์เบนซ์อ่าวันนี้ครับสำหรับท่านที่ติดตามช่องช่างใหญ่ก็อยากจะ ชมคลิปใหม่ๆของช่างใหญ่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe ไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่างใหญ่อัปโหลดขึ้นทุกวันนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ